สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆทุกท่านอีกแล้วนะครับ มากับฝนตกวันนี้ <laughs> วันนี้มาเดินชมเนี่ยแม่ค้าทำอะไรอยู่เดี๋ยวหนูพาไปดูนะครับผม วันนี้มาเดินชมกันแล้วกันนะเดี๋ยวจะหา <laughs> เดี๋ยวจะเงียบไปคิดถึงพี่ๆทุกท่านนะครับ อยากถ่ายคลิปให้พี่ๆทุกท่านดูกันนะครับ สวนเพาะรักอยุธยามากันอีกแล้วนะครับ ผมนะฮะ มากันอีกแล้วนะ วันนี้มากับพร้อมสายฝนโปรยปลายเปาะแปะเปาะแปะไม่เป็นไร เดินถ่ายได้นะจ๊ะนี่อาโกยังอยู่นะ ถ้าใครชอบนะ จิ้มมาเลยนะจ๊ะ <laughs> จิ้มมาเลยนะ ใครที่เข้าชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูด้วยนะครับ กด subscribe กดติดตามหนูด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ support หนูมาตลอดนะ สวยทุกต้นนะจ๊ะ ทรัพย์มงคลสวยทุกต้นนะอ่ะให้ชมให้ชม ทรัพย์มงคลสวยทุกต้นนะแต่250รวมส่ง <laughs> พี่บอกชมยังไงวะเนี่ยพวกมึง อันนี้70อันนี้120ปกต้นอื่น <laughs> อันนี้พาไปดูนี่อันนี้ยังอยู่นะยังอยู่นะใครชอบก็ แคปหน้าจอทักไลน์มาได้นะครับแอดไลน์0909948701เดี๋ยวขึ้นไปที่หน้าปกคลิปนะครับผม
กวักมรกตอีกต้นหนึ่งนะพี่กวักมรกตด่างไม่ได้
เนี่ยกวักมรกตเหลืออีกต้นหนึ่งนะ350นี่350อยู่อีกต้นนะกวักมรกตกวักแคะ100เดียวเนี่ยไปคู่กัน450ส่งฟรีไปเลยนะนี่ นี่ ภูชะลูด่างนะครับไอ้ภูสนิมด่างยังอยู่นะ450หนูขึ้นหลักให้เรียบร้อยแล้วนะสวยเลยนะเนี่ยเพิ่งทำเสร็จเลย นะอาคูอยู่2ต้นนะครับต้นละ350แล้วก็ฉลุขาวเหลือต้นหนึ่งนะ นี่ที่ราชาอยู่เอ้าไม่ได้มาเน้นขายวันนี้เน้นถ่ายรูปไอ้ถือวิดีโอวันนี้ไม่ได้ถือกล้องเดี๋ยวฝนตกโปรยปลายโปรยปลาย
ฝนตก
วันนี้ใช้มือไม่ได้ใช้ที่จับกล้องถือด้วย
โอ้อันนี้น้ำขึ้นหลักมากเลย
ใช้เนี่ย อ่ะ นี่ดูแม่ค้าเดี๋ยวพาไปดูอุ้ยอันนั้นมาเบิ้ล แม่ค้าตัดชำต้นไม้นะครับฝนตกจริงๆอะไม่ค่อยตัดหรอก
อันนี้ตัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แต่ว่า
ยังไม่ได้ปลูก
ฝนตกอะห้ามตัดนะเพราะว่าแผลไม่แห้งกันเดี๋ยวฝนลงเน่าเลยนะ
แต่ถ้าภูพอได้นะพี่ภูก็กินกันได้
ภูพอได้แต่เนี้ยแม่ค้าตัดตั้งแต่เมื่อวานบ่ายแล้ว
ใช่ เมื่อวานแล้ว
ตัดแล้วก็ใส่ถุงไว้อันนี้นี่ดูลิ้นกระทิง สวยนะครับลิ้นกระทิงที่บ้านนะอันนี้เป็นแม่พันธุ์อาโกทั้งนั้นเลย นะครับนี่ลิ้นกระทิงนะ
มันน่าขึ้น
นี่เขาเรียกอะไรนะรวยเลวันด่างอีกแล้วนะครับท่าน
รวยในวันอะไรเราอะไร
พาร่ำรวยด่าง ยังไม่มีแบ่งนะจ๊ะ
พูดที่มันพูดของมัน
พูดผิดอันนี้ลูกไม้ด่างของแม่ค้าเขา นะ
ใช่บอกพาพี่ๆเขามาดูบรรยากาศมาดูต้นไม้
พามาดูก็พามาดูนี่แม่ค้าปลูก ภูแอปเปิลภูฉลุ ภู
กำไปเลย
หินอ่อนนะ นี่ ตักใจนี่ดูวิธีนี่ ดินรองกระถางนะครับผม
เขิน
เขินเนี่ยเขินไหมคะเขิน
เขินนะพี่
น้องเขินเหงื่อแตกเต็มตัวเลยร้อนแต่ฝนโปรยปลายมาไม่เป็นไรอันนี้อะไรนะอีพีมาเบิ้ล
ร้อนมา อีพี่มาเบิ้ล
ดูลายนะ
เขียวมั่งด่างมั่งนะพี่
20 วันเจอกันครับต้นนี้
<laughs> 20 วันจะขายยกกระถางไว้เนี่ยแหละ
อีก20 วันเจอกันขายยกกระถางเลย อ่ะหนูจะบอกว่า
อันนี้ยอดมัน
ไอ้ที่หนูใช้กันน่ะนี่นะเผื่อมีพี่ๆท่านถามว่าใช้อะไรใช้ออสโมโคสสีเหลืองๆก็ได้นะครับผมแต่หนูก็ใช้อย่างนี้ได้หนูใช้มานานแล้วก็ใช้
แล้วแต่หาได้พี่
แล้วจะหาได้นะถ้าอันเนี้ย
จริงๆ
ถ้ามารอนานหนูก็ไปซื้อออสโมโคสมาใช้เพราะว่านี้หนูสั่งมาจากแอปนะแอปที่เราใช้กันน่ะแอปสั่งของนะครับเนี่ยไม่ได้โฆษณานะแต่
ตาม ร้านขายนี่ก็มี
ร้านขายปุ๋ยก็มีอันยี่ห้อเนี้ย
ร้านขายปุ๋ยมี บางทีเขาก็มีขายเอามาขาย
ใช่ครับบางร้านนะแต่ไม่ส่วนมาก
บางร้าน เขาก็เอามาขาย
แต่ที่หนูใช้ยี่ห้อนี้นะนี่นะไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับแต่ว่าคือที่หนูใช้ของที่หนูใช้จริงๆนะนี่ที่หนูใช้จริงๆนะ
โฆษณาอยู่ให้เขา
ยี่ห้อนี้แล้วก็
แอปเปิลเขียว
นี่ดู
แอปเปิลเขียวมิ้นท์มันเข้าสีมิ้นท์นะพี่มันเป็นแอปเปิลเขียวแต่มันเข้าสีมิ้นท์
อ๋อแอปเปิลเขียว เขียวมิ้น นี่ไหมครับปลูกแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
เป็นไม้ยอด
ใส่ถุงนี่ เนี่ยอบถุงอย่างเงี้ยครับหนูอบถุงเงี้ยดูใบนั่นดิ เดลีสีทอง
ไปยกยอดมา
ใบเสียหมดเลยยกยอดมาไหมคะยกยอดมา
ไปไว้ในบ้าน
ต้นในบ้านเนี่ยเดี๋ยวหนูก็จะอบถุงอย่างเงี้ยประมาณ15 วัน
15 ถึง 20 วันพี่
20 วันแล้วก็เอาออกมาตั้งอีกสัก 10 วัน
ก็เปิด มาดูก่อนก็ได้ว่ารากมันทะลุกระถางยังถ้ารากทะลุกระถางก็ค่อยเปิดปากถุงไว้
ฮะเปิดปากถุงไว้ก็สัก3 วันสัก2
สักวันสอง
วัน3 วันนี่แหละแล้วค่อยยกออกมาเพราะว่าเขาได้ปรับสภาพตัวกับอากาศภายนอกนะครับ
วันสองวัน พูดมันเก่ง
วิธีการทำก็อย่างนั้นแหละหนูก็ไม่ได้เก่งนะก็ทำกันเองศึกษากันเองนะ
พูดเหมือนเก่ง
ฟังคนอื่นเขามาพูดเหมือนเก่งอะแต่ไม่เก่งหรอกบอกตรง นะนี่พิงมาเบิ้ลเขา
มันร้อน
ร้อนจัดไหม้หมดเลยแล้วก็ไม่น่าจะรอดเดี๋ยวก็ต้องเทแล้ว
เทกองว่าฝนตกเดี๋ยวมันก็น่าจะฟื้น
เทกอง แต่ฝนตกก็น่าจะฟื้นพวกนี้ตายยากนะครับผม
เพราะฝนมันทิ้งช่วงนานจัด
ก็นี่นะ ใช้ ได้ไอเทอร์โมโคสสีเหลืองๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับใช้ได้กันเนี่ย
เทอร์โมโค้ดอะไรออนโมโค้ด
ออสโมโคสอันนี้เขาเรียกเทอร์โมโคส ก็ถ้าอันนี้หมดก็ไปซื้ออันนั้นนะหนูอะ อยู่แต่ว่าตอนนั้นจะได้อันไหนมาแค่นั้นเอง
สลับ ตอนนั้นจะได้อันไหนมา
นะ นี่ไหมครับปลูกอีกแล้วนี่ภูบราซิลสามสีเดี๋ยวเราปลูกเสร็จอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูรดน้ำเสร็จหนูก็จะใส่ถุงนี้แหละครับแล้วก็เดี๋ยวผูกปากเข้าไปตั้งไว้15 ถึง 20 วัน พอดูรากออกมาเราก็ มาพักไว้ข้างนอกสัก3 วัน 4-5 วันประมาณ5 วันเปิดปากถุง3 วันพักข้างนอก2-3 วัน
7 วันเพื่อจะขายได้อาทิตย์นึงประมาณอาทิตย์นึง
นั่นแหละ 7วันนะแม่ค้าบอก 7วันว่าจะขายได้
ให้มันไอ้นี่
นี่นะครับ ก็วันนี้พาเดินเล่นเฉยๆนะแต่ต้นไม้ก็ยังมีนะครับใครอยากได้ก็บอกได้นะกิงคองโกต้นใหญ่ยังอยู่นะ
มีอะไรขาย มีอะไรขายพี่คะ
กิงคองโกต้นใหญ่ยังอยู่นะ ไอ้ชุดนี้ยังไม่ได้ขายนะที่เดินมีชุดนี้แหละนะ ในกิงคองโกต้นใหญ่อยู่สวยด้วยนะยังอยู่นะจ๊ะ White Princess ยังอยู่นะนี่ยังอยู่นะ อันนี้เดี๋ยวส่งพี่เขาพรุ่งนี้ นะครับนี่ยังอยู่นะ ไว้เอาไอเนี้ย White Princess เนี่ยให้กระถางละ100นะไปกับต้นอื่น มีอยู่3กระถาง4กระถางนะครับกระถางละ100 White Knight ก็ให้100นะครับผม เหมาหมดก็ไปเลยส่งฟรี นะจ๊ะ ปลูกเป็นดงเลยตอนนี้ White Knight อะไรเนี่ย นะ ก็พาเดินเล่นในสวน
ฝนมันจะตก
ฝนมันครึ้มนะครับครึ้มๆก็จริงๆอ่ะมันตัดต้นไม้ไม่ได้หรอกเพราะว่าแผลไม่แห้งเดี๋ยวเน่านะฮะ นี่เอาโบ ตัดแล้วแช่น้ำไว้ก่อนเดี๋ยวมาปลูกแล้วมาแบ่งกันจ้า ดูฉลุขาวไหมคะดิสวยจัด ขาวโบ๊ะเลยไม่กล้าส่งอ่ะขาวจนไม่กล้าส่ง
ไม่กล้าขายเลยพี่
ขนาดอยู่ที่บ้านนะยังเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ ขาวจนไม่กล้าส่งอ่ะหนูบอกตรงเลยนะ
ไม่กล้าขึ้นมาขาย
ช่วงเนี้ยถ้าฝนตกเยอะๆอ่ะใช้อะไรนะ ยาเชื้อราใช่ไหม บอก ยาเชื้อราที่หนูใช้
โอ้นี่นะ
เมทาเลซิลสีส้มๆชมพูอ่ะยี่ห้อสีชมพูมันเป็นยาเชื้อราเลย ก็สั่งมาจากแอปซื้อของกันนั่นแหละครับ
ยี่ห้อไหนก็ได้พี่แต่มันเป็นตัวยาเมโทรักซิล
ยี่ห้อไหนก็ได้แต่เป็นสีชมพูอ่ะ ตัวยามันชื่อเมทาเลซิลนะครับ
มันแก้รากเน่าโคนเน่า
แก้รากเน่าโคนเน่าแล้ว
ถ้าเกิดว่าเคลือบใบไว้ไม่ให้ใบเป็นเชื้อราอะไรเงี้ยก็ใช้ฟางกุลานสีฟ้า
ฟางกุลาสีฟ้าเคลือบใบแต่ถ้ารักษาราก
มันจะเป็น เคลือบใบ โคนเน่าอะไรอย่างเงี้ย
รักษาโคนเน่า เมทาเล็กซิล
เมทาลักซิลตัวยาสีชมพู
หนูก็จะใช้ประมาณนั้น ใช่
จะฉีดสองอย่าง
ลมแรง ลมแรงอ่ะไปกันต่อ เที่ยง39ไปกันต่อ น่าจะลงเม็ดปอแปะยังเดินยังมีละอองฝนแต่ว่ายังไม่น่าจะตก นะครับก็คืมมาหมดแล้วคืน วันนี้ก็ มาถ่ายคลิปให้พี่ๆชมกันไม่อะไรมากมาย นะแต่ของมีอยู่นะ <laughs> พี่บอกมึงถ่ายคลิปแต่มึงแนบไปเรื่อยเลยอันนี้นี่ดูโชคเขานี่ มาหลบ มากาดแดดไว้ตอนแรกแดดเยอะเยอะดูตอนนี้ดิโอ้โห ไอ้นี่คือหนูถ่างไม่ไหวเลยโชค ถ่างไม่ไหวเลยโชคไม่ค่อยสวยหรอกครับที่บ้านนะ มี
ต้นไม้เยอะดูไม่ทั่ว
ดูไม่ทั่วดูไม่ทั่วอันนี้เสียตั้งแต่ในถุงแล้วอบยกยอดมา ใบก็จะเสีย นะครับแล้วก็รอใบใหม่จริงๆแล้วเขาจะตัดกันเลยนะใบเนี้ย ตัดทิ้งจะได้ไม่มีตำหนิแล้วรอใบใหม่แทงออกมา แต่พวกเราเก็บไว้ก่อนสวยดีดูมันลายมัน จะได้ ส่วนมากก็จะเขียวเน้นสีช่วงเนี้ยไม่ค่อยมีหรอกครับ บอกกันเลย สีหาย
เดี๋ยวถ้าหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยมีแต่หน้าฝนหน้าอากาศเย็นๆ
อันนี้จิรชัย สวยนะจิรชัยนี่ยังสวยเลยนะขนาดใบเดียวเนี่ย ก็ดูเนี่ย
ตั้ง
ไวโอลินเขา ยาวเป็นอะไรเลยเนี่ยแม่ค้า
ใช่ไวโอลิน
เอ้ยนี่อะไรนะ
โยมไม่ที่ข้าม
โดแมสไม่ด่าง ยาวเป็นอะไรเลยนะครับต้นไม้มันก็มีมันเยอะจัดมันก็ดูแลไม่ทั่วถึง บางทีนะครับ
มันดูไม่สวย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะเศรษฐียางทองใช่ไหม ใหญ่มากแต่ใบล่างก็เสียมันตามอายุเนาะ ตามกาลเวลาตามสภาพอากาศนะครับช่วงนี้ อากาศไม่ดีเลย กลางวันก็ร้อนเย็นๆตกหมามืดตึบ พี่ๆท่านไหน ฝนตกแล้วก็บอกกันบ้างนะครับผม อ่ะพาเดินต่อเดี๋ยวจะไปละ <laughs> ถือใช้มือถือด้วยตอนนี้ไม่ได้ใช้ที่จับกล้องถือ ก็นั่งทำเมื่อกี้นั่งทำต้นไม้ทำนี่แหละภูสนิม450ส่งฟรีนะ ใส่เสาตั้งหลักตั้งอะไรให้เขาดูสวยๆนะครับ ก็ทำไว้ให้ นี่ไงออฟฟิศออฟฟิศ ออฟฟิศเรียกออฟฟิศ นี่ดูพาไลโซแม่ขาแต่ข้างบนทำไมไม่ด่างก็ไม่รู้นะไม่เป็นลายเขียวปัดไปเลยงามเกิน พาไลโซเขา ฮะ
แล้วแต่อากาศ
น่าจะแล้วแต่อากาศ
บางช่วงมันก็จะเปิดด่างมาสวยบางช่วงมันก็จะไม่
อือฮึ ใช่นี่จันดำ จันดำแม่ค้านะครับ พาเดินเดินเล่นเดินเล่นแป๊บนึง นี่สินค้าใหม่ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาเปิดรายการผลิต บีโกเนีย
ลองเลี้ยงดูก่อนพี่
ลองเลี้ยงดูก่อน
เลี้ยงยากเลี้ยงง่าย
แม่ค้าจะต้องสั่งมาลองเลี้ยงดูก่อนว่าเลี้ยงยากหรือเลี้ยงง่ายนะครับมันก็เอาเริ่มกันนะบีโกเนีย
แต่บี
ที่หนูเคยเอาไปขายอ่ะมันก็เลี้ยงง่ายนะแต่เป็นพันธุ์อื่นอ่ะเราไม่รู้เป็นชนิดบีโกเนียเหมือนกันแต่ว่าใบแต่ละใบเราไม่รู้ว่ามันจะเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากนะครับ
มัน ว่าใครที่วิ่งมา
ไม่รู้ ดูให้หน่อย นี่โชคแม่ขาอันนี้ออกสีแล้วนะแต่สีไม่เข้มเท่าไหร่นะครับผม ไปกันต่อ
ตัวอันตรายแล้ว
ลองดูแล้วกัน ไปดูให้หน่อยนี่นะครับบอลก็วันนั้นไปขายลุงบุญทวดก็ไปหลายกระถางครับ หมดนะครับบอล เดี๋ยวพาไปดูเซเลนจิ๋วไหมคะครับ
ควรพวกแก
เซเลนจิ๋วเซเลนจิ๋วแต่ด่างนะ เซเลนจิ๋วไหมคะด่างด่างน้อย แต่ด่างนะ
ตอบคุณพี่เขาด้วยนะ
ตอบเลย
เพิ่งไป10 นาที 50เลยนะคุณพี่
นี่มอนมินแม่ขาเดี๋ยวรอตัดก่อนนะครับพี่ที่มีพี่เล็งไว้อยู่หลายคนอยู่กันเดี๋ยวรอตัดชำก่อนนะเนี่ยเมื่อวานฉีดอะไรนะฟังกุลานจะเป็นสีฟ้าๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเคลือบใบไว้นะ นี่โอเค นะครับนี่ อันนี้ก็เมื่อกี้เปิดตอนร้อนเปิดสปริงเกอร์ไว้ เสียหมดใบตรงนี้ร้อนจริงครับ เสียหมดเลยใบนี่พาไปดู ดินแดนแห่งสีแดง ซับมงคลแม่ค้าบานเลยนี่ กระถางหน้า10 นิ้ว ซับมงคลเยอะเลยนะ อันนี้ก็ อะไรนะ <laughs> อุดมเงินนะครับผมบางคนก็เรียกไอ้นี่ อุดมทรัพย์อุดมเงินอะไรเนี่ยแหละครับ ไป โอเคนะครับวันนี้ก็มา พา เดินเล่นน่ะมีส่วนก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากมายนะแต่คืออยากมาถ่ายเล่นเล่นกลัวพี่ เดี๋ยวว่าพี่หายไอ้คู่หูร้อยไอ้คู่ร้อยไปไหนกันวะเนี่ยไม่ลงคลิปเลย วันนี้ก็พามาลงคลิปไม่มีสาระอะไรบ้างมีบ้างไม่มีบ้างก็ทนดูกันไปนะพี่นะ <laughs> สาระไม่ค่อยจะมีหรอกพวกหนูอะ เนี่ยเงินไหลมาด้านข่าวแม่ค้าสวยจริง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะตัดทำให้นะครับเดี๋ยวตัดทำให้เงินไหลมานะครับโอเคโน่ประกายดาวเขาสวย อันเนี้ยเขาเรียกบุตรอะไรนะบุตรซ่อนลายใช่ไหม บุตรอะไร บุตรไม่รู้อ่ะแต่หนูเรียกบุตรด่างขอบมันด่างน้อยอ่ะ แต่ด่างไม่ทุกใบเนี่ยเดี๋ยวดูใบด่างนี่ ตะกร้าชมพูต้นใหญ่มากนี่ปลูกลงดินเนี่ยดูดิใหญ่มาก อันนี้ปลูกสวยไปเลยอ่ะใบกลมบล็อกเลย ถึงจะเขียวแต่เขาว่าเราก็ว่าสวยนะครับเนี่ย ใบกลมกลมจริงๆต้นเนี้ย หนูปลูกใส่เข่งลงดินไปเลยเนี่ย ลงรากลงดินไปแล้วเนี่ยมันด่างอยู่แค่เนี้ย เนี่ยต้นเนี้ยด่างอยู่แค่นี้แต่ใบใหญ่มากเลยปลูกสวยๆไปเลยให้ความร่มเย็นกับต้นอื่น ต้นนี้ก็ตอนแรกจันดำต้นเนี้ยจะตายอยู่แล้ว ตกหมดเลยว่ามาวางใต้บุตรเนี่ยค่อยชั่วหน่อยเด้งมาหมดเลย นะครับ จันดำมันรู้สึกว่าชอบเย็นๆมากเลยที่เย็นๆเนี่ยไว้ใต้อย่างเงี้ยงามมาก นี่ดูอีพีมาเบิลแม่พันธุ์เขา
เดี๋ยวตออีกแค่นั้นเดี๋ยวตัดจะเหลือแค่
ตัดทั้งหมดเหลือตออยู่แค่นั้นโอเคนะครับ ไปก่อนนะใครที่ชอบต้นไม้ก็ทักมาได้นะครับ0909948701 แอดไลน์นะเบอร์นี้โทรมาได้เลยนะครับโทรและแอดไลน์ได้นี่เมื่อวานยก ประกายดาวไปดูสิเนี่ยบุตรชมพู บุตรชมพูใบเสียหมดเลยบุตรเหลืองแดดมันแรงจริงจ้ะ เสียหมดเลยเนาะ ก็มีเดี๋ยวพาไปดูเที่ยวรอบเมือง <laughs> จะไปจบแล้ว
หัวมัน
เดินเล่นตรงไหน ไม่ได้หายไปไหนนะจ๊ะก็อยู่ทำต้นไม้กันเนี่ยตัดกันไม่ทันเลย ละงดยังมีนะ 1,000 โล
พี่บอกเอาอีกแล้วเอ้ยละงด
ด่างเลยนะ
ราคาดีมากเลยนะพี่
ตอนนี้ราคากำลังมานะ
ล่างเนี้ย เพราะล่างนี้มันล่างใหญ่แล้วมันออกด่างเป็นทางด่างขาว
กำลังมา อันนี้ใบใหม่นะครับใบใหม่ล่าสุดเริ่มกลางแล้วนะสวยนะมันเป็นทางด่างขาวนะ เนี่ยใบใหญ่มากนะละงดหนูอะสวยจริงต้นเนี้ยถึงจะเป็นแค่นี้แต่สวยจริงนะครับผม 1,000 บาทส่งฟรีนะละงด
สวยนะน่ะ
สวยจริงต้นเนี้ยบอกให้เลยยกให้ดูยกให้ชมหน่อย นี่ดูใบนะด่างขาวครึ่งเลยนะ
แต่ยังขายราคาเท่าเดิมนะ
หนูขายราคาเท่าเดิมนะครับ1,000นะ1,000 1,000ส่งฟรีนะ ขายแค่นั้นพอนะครับเนี่ยกิงคองโกต้นใหญ่มากเลย650ส่งฟรีนะครับอันนี้380นะ โอเคนะครับพี่ๆไปก่อนนะอันนี้พี่ซื้อไปแล้วเดี๋ยวก็ ส่งพรุ่งนี้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเขาให้ส่งพรุ่งนี้ นะก็ ฝากสวนเพาะรักอยุธยากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามเสมอมานะ วันนี้เราไปก่อนนะครับเดินเล่นในสวนของแท้แต่ถ้าใครอยากได้ก็บอกได้จ้า ยังอยู่นะนี่ เนี่ย สวยทุกต้น อันนู้นก็ยังอยู่นะ สวยทุกต้นครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับที่ติดตาม รับชมมาตลอดนะ ยังไงครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับลากันด้วยภาพนี้นะสวยๆเลย
มาเลยมาเลย
จิราชัย ไปแล้วครับสวัสดีครับ